ลูกพี่ครับ
ครับผม
ลูกค้าขอให้ลูกพี่แนะนำหน่อยครับงบ10,000 กว่าบาทเบสนิ่มๆเอาไว้ร้องเพลงมีไหมครับ
เอาเบสนิ่มๆนิ่มๆเหมือนคนอ้วนอย่างนี้ใช่ไหมกระท่อม
ครับนิ่มๆลึกๆครับ
นิ่มๆนิ่มๆก็แนะนำเป็น Martin กระท่อมดีที่สุดแล้วใครที่ชอบแบบนิ่มๆฟังสบายๆฟังเพลงเบสต่ำๆเนี่ยแบบลากดินเนี้ย
ครับ ครับ
พี่ก็แนะนำเป็นตัว Martin ไปเลยแล้วก็มีชุดเนี้ยที่น่าสนมากเวลาร้องเพลงในครัวเรือนชุดนี้
อืม
16,500 บาทกระท่อมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะหากอุปกรณ์ก็ครบทุกอย่างว่าเป็นทางด้าน
ครับ
mix ก็ได้ไปด้วย
ครับ
mix ก็ฟังก์ชันคนชอบร้องเพลงก็ถือว่าสบายมากเอฟเฟกก็มีในตัว mix ไปแล้วถือว่าคุ้มมากตรงเนี้ย
ครับ
ทีนี้ใครที่อยากชอบปรับ EQ เนี่ยในนี้ก็มี EQ ไปด้วยแล้ว
อืม
สามารถทำ mix ตัวนี้เป็น cross ในตัวได้เลยแล้วก็บลูทูธมันก็มีอีกในตัวเนี้ยสามารถแบบร้องเพลงแบบไม่ต้องเสียบสายอ่านดูแล้วก็ใช้ไม่ร้องโดยไม่ต้องมาวุ่นวายที่
ครับ ครับ
mix ได้เลยถือว่าคุ้มมากสำหรับ mix ตัวนี้
อืม ก็คือสำหรับมือใหม่นี่แนะนำเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่มือใหม่ก็ง่ายทุกอย่างเพราะว่านี่เป็น power mix เนี่ยแค่สายลำโพงเข้าหลัง
ครับ
mix แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับชุดนี้โดยไม่ต้องมีอะไรมากมาย แบบว่าง่ายๆพื้นๆใครก็ใช้เป็นแม่บ้านพ่อบ้านลูกสามารถเปิดตัวนี้ได้หมดสำหรับตัวเนี้ยแล้วชุดนี้เราก็ยังแถมไมค์ไปอีก2ตัว
ครับ เอาแล้วส่วน สองตัวเหรอครับ
2ตัวใช่แถมไมค์อีก2ตัว
ก็คือสำหรับร้องเพลงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ ใส่สำหรับร้องเพลงแล้วใครจะได้ไมค์ลอยก็สามารถบอกแอดมินเราได้ราคาเริ่มต้นที่
อืม ครับ
1,900 บาทก็เป็นไมค์ลอยได้แล้วสำหรับตัวนี้
ครับ คนกระจอกคือจัง ให้เธอได้มี บ่ มีทองให้ใส่ บ่มีสินสอดมัดใจบ่มีชุดแต่งงาน บ่มีฮอดแฟนสิไปสวมก้อยบ่มีหยังจักอย่างเขานั้นสัมภาษณ์ยา จังอายมีแต่หลุมแต่สร้างสำทางหิน
ที่ทางด้านตู้เนี่ย เบสก็เป็นตัว 18 นิ้ว Martin ไปแล้วถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่มากก็เป็นงานไม่อัดทั้งหมดแบบ20
ครับ
มิลทั้งหมดหน้าตะแกรงปั๊มฟีเจอร์ครบทุกอย่าง
ครับ
ดูปลักเสียงก็สไตล์นุ่มลึกนุ่มลึกอ่ะคือตู้ Martin ข้อดีเขาคือได้ทุกความถี่ จะมีในความถี่ในคุณเด่นคือได้ทุกความถี่ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่30
ครับ
เฮิร์ตซ์หนุนดันไป200ได้เลยสำหรับตัวเนี้ยได้ความถี่ที่นิ่มและนุ่มลึกเวลาพูดไมค์ก็จะติดเสียงไมค์ด้วยทำให้
ครับ
เสียงไมค์รู้สึกมีคุณภาพมากขึ้นสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็เสียงกลางเนี่ยก็ให้4นิ้วไปเลยสำหรับใครที่ฟังในบ้านเนี่ยแนะนำเป็นตัว4นิ้วจะได้ความชัดของเสียงมากขึ้นเพราะว่า4นิ้ววอยมันเล็กเวลาเราพูดเบาร้องเบาก็สามารถร้องกันเลยคือง่ายชุดนี้เราสามารถเปิดในบ้านได้โดยที่ไม่ต้องกวนเสียงข้างนอกกันเลย
อืม ครับ อืม
สามารถเปิดกับคอฟังในบ้านได้เลยสำหรับตัวเนี้ย
ครับ
พร้อมด้วยขาตั้งเห็นไหมเนี่ยขาตั้งนี้ก็ได้ไปด้วยถือว่าคุ้มมากกระท่อมได้ขาตั้งแบบตั้งแบบสวยหรูนี้ก็ได้เอาเบสไว้กลางตู้สองฝั่งนี้ไว้ซ้ายขวาโทรทัศน์ก็เพิ่มมิติในการฟังเพลงเราไปอีกประมาณนี้หรือใครมีโรงหนังอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะไม่ดูหนังกระท่อมถือว่า
ครับ ได้ด้วยเหรอครับ
ได้ด้วยก็คือเหมือนกันสำหรับไม่ดูหนังพื้นๆประมาณนี้กระท่อม
โอ้โห ลูกพี่พูดมาขนาดนี้ก็อยากฟังเสียงแล้วครับเดี๋ยว
ก็ฟังเสียงเลยกับราคา 16,500 บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมคุณครับผม
กินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหลือเกินแค่ในหัวใจสองเราสุขสันต์นี่แหละหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ใด หน้าตาคนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย